เล่นกับคู่จิ้นฟินแบบเว่อร์ๆได้ทั้งวัน ถาดใบนี้คือถาดใส่ผลไม้ของมีนาที่แม่ๆจากทางบ้านส่งมาให้นะครับสำหรับใส่ผลไม้ไว้ให้น้องกิน ตั้งแต่เปิดกล่องใช้วันแรกก็โดนบี้ตั้งแต่วินาทีแรกเลยก็ว่าได้นะครับ เร็วชนิดที่ว่ายังไม่แตะผลไม้สักชิ้นเลย หลังจากนั้นมีนาก็ไล่บี้ทุกวัน วันละนานๆมาก ผมเคยบอกทุกคนแล้วนะครับว่าน่าจะเกิดจากเสียงที่เขาเตะหรือตอนที่ถาดตกลงไป แล้วเสียงมันดังมีนาก็เลยถูกใจครับ พี่แอด พี่แอด เดาเก่งจังเลยค่ะ พี่เนี่ยเป็นใครล่ะมีนา พี่เป็นคนหล่อคนหนึ่งเลยนะ ชิไม่เกี่ยวกับความหล่อเลย จริงๆไม่ใช่แค่เสียงหรอกค่ะ มีนาอยากจะสร้างวีรกรรม พังพังพัง ชื่อเสียงของหนูจะได้เลื่องลือไปทั่วทิศ ดีไม่ดีนะ บารันอาจจะได้ยินค่ะว่ามีนาเนี่ยน่ากลัวมากๆ ใช้คำว่าช้างพังอย่างคุ้มค่ามากจริงๆ ทำไมต้องให้บารันกลัวด้วยล่ะ ไปอยู่ถิ่นเขาต้องซ่าหน่อยค่ะ จะได้รุ่งสักหน่อยนึง โถ ถ้าเป็นเด็กเรียบร้อยเหมือนผ้ายับที่พับไว้แล้วก็ มันก็เพียงพอแล้วนามีนา เดี๋ยวเขารังแกมีนาค่ะ ใครจะรังแกหนูไม่มีแล้วมั้ง มีแต่หนูแหละที่จะรังแกเขา ตกลงพี่แอดจะเข้าข้างใครคะเนี่ย เข้าข้างมีนาครับ ถ้าเข้าข้างมีนาแล้วทำไมต้องทั้งกัดทั้งจิกหนูแบบนี้ด้วยล่ะคะ พี่ฝึกไว้เหมือนกัน เผื่อว่ามีนาเนี่ยจะรังแกพี่ พี่จะได้หาวิธีแก้ไขก่อนไงล่ะคะ พี่แอดนิสัย นิสัยดีใช่ไหม ไม่ดีต่างหากล่ะคะ
เอาเข้าบ้าน เอามาออกมาในคอกด้วย ออกมาข้างนอกเลยลูก ออกมาเลย เข้าออกมาลูกเข้าออกมาเข้าออกมา อืม
ทุกคนครับ ลองสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าจะเดินไปไหน มีนาจะทั้งหยิบทั้งเตะถาดนี้ไปทุกที่เลยนะครับ เขาเล่นถาดนี้เพลินมากจริงๆครับ ดีนะครับ น้องจะได้ไม่เหงา เขาโตแล้วล่ะ คงอยากมีเพื่อนเล่นสายพันธุ์เดียวกันเล่นด้วยกันแล้วนะครับ การที่น้องมีโอกาสไปอยู่ลำปาง สิ่งหนึ่งที่นั่นก็คือมีเพื่อนเยอะครับ แต่มีคำถามเกิดขึ้นตามมาว่า วิถีชีวิตช้างป่าของน้องเนี่ยจะเปลี่ยนไปไหม ผมไม่แน่ใจนะครับแต่วิธีนี้อาจจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการดูแลก็ได้ครับ ฝึกให้น้องอยู่กับสัตว์สายพันธุ์เดียวกันก่อน เพื่อให้เขารู้จักวิถีชีวิตตามสายพันธุ์ของเขา ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ ขั้นตอนต่อไปก็คือฝึกอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งน่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือ ฝึกให้เขาอยู่กับแม่รับที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในป่ามาก่อน กระบวนการนี้คงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นภาระของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับวันนี้หน้าที่เราคือดูแลสุขภาพและจิตใจของน้องครับ ซึ่งเราทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆอยู่แล้วครับ วันนี้มีนาเล่นถาดใบนี้นานมากครับ นานจนเขาเนี่ยหมดแรง แล้วเขาก็ง่วงหลับไปอย่างง่ายดายครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และอย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ